เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ และวันนี้นะผมมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 64 bit G เอ้ย 64 bit C นะครับทุกคนพูดผิดว่ะ ไม่เป็นไรหรอกมั้งไป ก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับของตามทุกคนมารับได้ที่ตรงนี้นะเนี่ย ตึบ มันก็จะได้เซตมา1เซตนะครับเป็นเซตอะไรก็ไม่รู้นะครับน่าจะเป็นเซตตามผมมาแหละ แต่ผมว่ามันน่าจะเป็นเซต50เลยนะอุ้ย อุ้ย ไม่เกินไปบักแตงโมว่ะ เอาเรื่อง <laughs> ก็ตรงนี้คือ XD นะครับแล้วก็มีเงินฟรีคลิก ฟรีคลิกหาอะไรไม่เห็นได้อะไรเลยทุกคน แล้วก็มีอันนี้นะครับเอาไว้กินอาหารแล้วก็ อะไรวะเนี่ยอ๋อ เดี๋ยวผมจัดของก่อนแล้วกันนะครับมา เฮ้ยว่าไงจ๊ะ ของฟรีอยู่ตรงนี้นะครับใครจะมารับก็ได้ ผมน่าจะเอารูปผู้หญิงออกเนี่ย น่าจะดีมันขวางตาลายตา มันสีมันไม่ค่อยเข้ากับไอเทมไง โอเค เอ้ยยิงผมทำไมเนี่ย ขอเซ็ต50หน่อย ผมไม่รู้นะเอ้ยรวมเซตว่ะเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามีเซตอะไรมั่งครับทุกคน เฮ้ย เอ้ยอ๋อนี่ไง250เป็นซองตามครับผม ก็คือของตามผมจะได้รับเซต50 1เซตนะทุกคนใน 64 bit C เอ้ยถูกแล้ว ตามชื่อช่องเลยนะคุณ เนี่ย 64 บิตเนี่ย มาเดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนแล้วกันนะครับไปเจอกันตอนยิง เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมมาอยู่ใน map market แล้วนะ แล้วผมได้ใส่เซต50ใหม่มั้ง น่าจะใช่นะครับ หวังว่านะครับ โอเค ขอกินอาหารก่อนละกัน เฮ้ยยังเดือดเลยว่ะทุกคน นี่ไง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  ปึ๊บปึ๊บ แล้วทำไมปั๊มยาไม่ติดวะ เฮ้ยนี่ใช่ยาวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อนี่เป็นยาวะทุกคน โอเคไออันสีแดงนะครับยานะครับและไอนี่แม่งแม็กนะครับ ผมก็แม่งปั๊มเอานี้มาปั๊มเฉยเลย โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อมันเป็นปืน50นะครับอันนี้ แต่เป็น50ใหม่นั่นเองนะครับ โอเคมา ตึบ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  เฮ้ยมีคนขึ้นข้างบนหมดทุกคนผมไม่รู้นะมันมียิงหัวปะเนี่ย ตึบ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 เกือบแตกครับ เกือบแตกครับบอกเลยครับตึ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 บ โอ้โหเจ็บหนักครับเจ็บจี๊ดแบบจี๊ดเลย เอ้ยมีคนมายิงตรงนี้เหรอวะโดนกูแน่มาดิ อย่ามาซ่ากับพี่หนูเฮ้ยทำไมผมยิงเขาไม่ได้วะ แม่งเปิดก๊อตทุกคน เอาอย่างนี้ก็สวยดินี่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 เจ็บไป นี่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  นี่นี่นี่อุ้ยใครมันยิงผมตั้งหนาวะทุกคน เมื่อกี้มืดเลยนะครับมืดตึ๊ดเต๋อครับ มืดฟ้องแม่เลยทีเดียวเชียวนะครับ ตึบตึบตึบ อีกแม็กเดียวอีกแม็กเดียว แตก สวยพี่สวย เก็บเซตก่อนละกัน <laughs> อิ่มมาทุกคน เคแดกยาแป๊บ ตึบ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  นี่ยังเจ็บครับคนนี้ เฮ้ยยิงจนออกเซิร์ฟเวอร์เลยว่ะ อุ้ยพี่ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อือหือ นี่ไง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  ชึบ นี่ไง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  อย่ามาซ่ากับพี่หนูอีหนูอีหนูอีหนู นี่ไงนี่ไงปุ๊บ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  ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  ปั๊มยาทีเดียวเกือบเต็มหลอดนะครับท่านผู้ชม ปุ๊บ นี่ไงนี่ไงอย่ามาล่าพี่ ทำคลิปล่าพี่เลย64 บิต นี่ไงนี่ไง โหแอดมินแม่งบังกระสุนให้ผมว่ะ เอ้ยบังกระสุนให้ฝั่งนู้น เนี่ยแม่งยิงผมจังเลยคนเนี้ย ยิงกันซะเกือบแตกเลยครับทุกคน อย่าเปิดก๊อตเออใช่อย่าเปิดก๊อตนี่ นี่ไงนี่ไงนี่ไงอย่าห้าวกับพี่นี่ไง64 บิตแล้วไงครับนี่ไงนี่ไงเจ้าของเซิร์ฟแล้วไงครับนี่ไง ปึ๊บปึ๊บ นี่ไงนี่ไง ถึงกับเจ็บเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนี่แหละ ตึบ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  ตึบตึบตึบ นี่ไงปั๊มยาปุ๊บเจอปั๊มยาเข้าไป ตึบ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  ถึกถึกว่าถึกว่าเอาเรื่องนะ เจ็บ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 แบบเจ็บจี๊ด นี่ไงเจ็บแบบเจ็บจี๊ด โอ้โคตรเจ็บครับทุกคน แต่เขาไม่ยอมตายนะครับ กินยาแป๊บ ไม่มีคนมายิงเลย เริ่ม เฮ้ยอย่าปั๊มยาหนูดิ แตก สูสีว่ะ นี่ครับคือของจริง มืดต่อมืด <laughs> โอเค TP มา โอเคครับ เดี๋ยวไปลองข้างในอีกดีกว่านะครับ Oh my goodness นี่แหละเขายิงปกติละตอนแรกเขายิงแม่งแรงมาก ตึบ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  ตึบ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  เจ็บหนักครับเจ็บหนักครับตึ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 บ อย่าปั๊มยานะจ๊ะอีหนู ตึบตึบเรียบร้อยครับ easy อย่าให้ผมมาจริงโอเคครับ มาอีกดี โอเคคนนี้เก่งคำสั่งนะครับผมชื่นชมเลยทับแบ็กมา โอเคมาใหม่ครับ มา เติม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  เฮ้ยเฮ้ยเยอะเกินไปเปล่าเยอะเกินไปเปล่า นี่ไงแตกไปสูสี ทับมาใหม่ครับมาใหม่ครับมาใหม่ โป๊ะเปล่าวะเอ้ยร้อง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 ครับร้อง เฮ้ยมีคนร้องโป๊ะครับทุกคน <laughs> โป๊ะเปล่าวะ ใช่เปล่า โอเค ถ้าผมมาจริงผมก็โน้หนึ่งไง เฮ้ย เฮ้ย เริ่ม เอายังไม่เริ่มอีก โอเค ปึ๊บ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 โอ้เจ็บจังวะเจ็บจังวะโอ้ย นี่ไง อันนี้คือเขาโกงครับผม โอเค พอละประมาณนี้ครับผม บ๊ายบายฮะ เฮ้ย ยัง เอาอีกทีนึง เอา ซับก่อน โอเคครับมา แม่เปิดก่อนเลยเหรอ นี่ดิมันต้องปกติต้องเป็นแบบนี้ ตึบ ตึบตึบโอ้สูสีว่ะทุกคนนี่แหละถ้าปืนธรรมดาผมก็ชนะเขา อยู่ดีครับแต่ไม่รู้ชนะ ด้วย อะไรครับผมอึดไปอึดไปหาอะไรดูเราดูในคลิปครับผมไม่เห็นทำอะไรเลย บางทีเขาก็ยิงแรงไม่รู้เป็นไร สองสามเมตรผมแตก นี่ไงอึดไปเหรอ อย่าร้องได้บ้างน้องชาย นี่ไงอึดไปเหรอ ยิงไม่โดนเองก็เปล่า โอ้ปั๊มยาเฮ้ย เกินไป นี่นี่นี่ นี่ โอ้ อะไรวะเนี่ย เอา ผมยังไม่มืดไงผมยังมองเห็นอยู่ อย่าโกงอย่าโกงนี่ไง ปั๊มยาไปทีนึงไม่งั้นเขาแตกไปแล้วครับทุกคน ก็ประมาณนี้ครับผมบ๊ายบายฮะ